นนท์เดอะซีรีส์ สนับสนุนโดยรังนกแท้วีเนส เสียงกรีดร้องของบัวที่ดังขึ้น ทำให้ตาโชค นนและเทียน รีบวิ่งมาจนถึงห้องน้ำ ก่อนจะเห็นเพียงตะเกียงที่ตกอยู่ ตาโชคตะโกนเรียกหลานสาวอย่างหวั่นใจ ในขณะที่นนท์ ก็สังเกตเห็นรอยเท้าเสือและรอยเลือดหยดเป็นทาง หายเข้าไปในป่า แบบนี้ชักจะไม่ดีแล้ว ไอ้เทียน รีบไปตามคนในหมู่บ้านให้มาช่วยหานางบัวเร็ว สิ้นคำสั่ง เทียนก็รีบวิ่งเข้าหมู่บ้านทันที คืนนั้น นนท์ได้บอกให้เทียนรออยู่ที่บ้าน โดยฝากเจ้านกเอี้ยงให้ช่วยดูแล ก่อนจะนำตาโชคและกลุ่มชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธครบมือ เดินตามรอยเท้าและหยดเลือดเข้ามาในป่า พวกเขาเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆ จนมาถึงซุ้มวัดของหมู่บ้าน ก็เห็นว่ารอยทุกอย่างได้หายไปแล้ว ข้าว่ามันคงหนีไปอีกทางแล้ว เสือสมิงมันไม่กล้าเข้าวัดหรอก ก็ไม่แน่ นนท์พึมพำพรางมองไปยังแผ่นยันเก่าๆที่ติดอยู่บนซุ้มประตูวัด ก็สัมผัสได้ว่าที่นี่ต้องมีอะไรบางอย่าง เป็นไปไม่ได้ เอ็งเห็นยันนั่นไหม หลวงปู่สิงห์ท่านเป็นคนเอามาติดไว้เพื่อกันเสือสมิงไม่ให้เข้าไปในเขตวัด ถ้ามันมีไว้กันเสือสมิงจริง ทำไมไม่เอาไปติดไว้ที่หมู่บ้านล่ะ ตาโชคกับพวกชาวบ้านถึงกับนิ่งค้างไป แกนึกย้อนไปถึงตอนที่มาขอยันกับหลวงปู่สิงห์ แต่ท่านก็บอกว่ายันนี้เป็นยันเก่าแก่จากโบราณ และมีเพียงผืนเดียว ไม่สามารถทำเพิ่มได้ ด้วยความที่ได้ยินอย่างนั้น ก็กลัวว่าหลวงปู่ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจเดียวของชาวบ้านจะเป็นอะไรไป จึงไม่ได้นำยันนี้กลับหมู่บ้าน มันเป็นยันพรางตา ที่นี่ถูกร่ายอาคมไว้ ว่าจบ นนท์ก็พนมมือขึ้นสวดบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเป่ากำกับลงไป จากบรรยากาศที่นิ่งเงียบ จู่ๆ ก็มีมวลอากาศเย็นเยือก พัดตีหน้าเข้ามาวูบหนึ่งอย่างประหลาด จนตาโชคกับพรรคพวกต่างพากันตกใจ นั่นไง นนท์ชี้ไปยังรอยเท้าเสือที่เพิ่งปรากฏขึ้นมา มันเดินผ่านซุ้มประตูวัดเข้าไป ทำให้ชาวบ้านมองหน้ากันด้วยความสับสนว่ามันเป็นไปได้ยังไง ไม่รอช้านนท์ได้ออกเดินนำเข้ามา จนมาถึงบริเวณวัด ก็เห็นว่ารอยเท้าของมันได้จางหายไป นนท์กวาดสายตามองไปรอบๆก็เห็นว่าวัดแห่งนี้ค่อนข้างเก่าและผุพัง มีต้นไม้กับเถาวัลย์พันเกี่ยวขึ้นเต็มไปหมด บรรยากาศผิดแปลกจนหน้าขนลุกชอบกล นนท์สัมผัสได้ว่า ภายในวัดแห่งนี้ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลงเหลืออยู่แล้ว มันกลายเป็นสถานที่ของสิ่งชั่วร้ายที่คอยตบตาชาวบ้านมาโดยตลอด กลิ่นสาบเสือที่ลอยมานั้น ทำให้นนท์หันไปมอง ก่อนจะเห็นพระชรารูปหนึ่ง กำลังเดินถือตะเกียงมาทางพวกเขา
พวกเอ็งมาทำอะไรเวลานี้
อีบัวหลานข้าถูกเสือสมิงเอาตัวไปน่ะสิหลวงปู่ ป่านนี้ไม่รู้มันจะเป็นยังไงบ้าง
เสือสมิงมันเข้ามาในนี้ไม่ได้หรอก พวกเอ็งก็รู้
ในขณะที่ตาโชกำลังคุยกับหลวงปู่อยู่นั้น นนท์ที่ยืนอยู่ ก็เหลือบตามองซ้ายมองขวาอย่างระแวดระวัง เพราะเขา สังเกตเห็นกลุ่มก้อนดวงวิญญาณสีดำ ที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ลอยวนเวียนอยู่รอบๆวัด นนท์คิดว่าลำพังแค่ตัวเองคงไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้มีชาวบ้านอยู่ด้วย หากอยู่นานกว่านี้คงไม่ดีแน่ แต่พวกเราเห็น ไม่เป็นไรตาโชค ฉันแค่คิดว่ามันอาจจะเข้ามาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ แต่ถ้าหลวงปู่ว่าอย่างนั้นพวกเราก็รีบไปหาที่อื่นกันเถอะ นนท์พูดแทรกตาโชคเพื่อตัดบท แม้จะไม่เข้าใจนัก แต่แกก็ทำตามที่นนท์บอก และพาทุกคนเดินกลับ โดยมีนนท์เดินอยู่รั้งท้าย แสไม่เข้าเรื่องนะมึง เสียงเย็นยะเยือกที่แว่วมา ทำให้นนท์รีบหันกลับไปมอง ก่อนจะเห็นว่าพระรูปนั้นได้หายไปแล้ว รุ่งเช้าวันต่อมา ตาโชคที่กำลังร้อนใจเพราะตามหาหลานสาวทั้งคืนแต่ก็ไม่พบ แกปรึกษากับนนท์ว่าจะทำยังไงต่อดี เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หลวงปู่สิงห์เดินบิณฑบาตผ่านมา โดยมีชาวบ้านยืนรอใส่บาตรอยู่ ซึ่งนนท์ก็มองอย่างไม่วางตา พระรูปนั้นเป็นสมิง เอ็งพูดอะไรของเอ็งไอ้หนุ่ม เมื่อคืนตาก็เห็นแล้วใช่ไหม สมิงตัวนี้มีวิชา มันหลอกตบตาคนแอบซ่อนอยู่ในผ้าเหลืองเพื่อจะอาศัยอยู่ที่นี่ ตาโชคคิดตามในสิ่งที่นนท์พูด พลางประติดประต่อเรื่องราวหลายๆอย่าง ก่อนจะมองไปยังหลวงปู่สิงห์ที่หันมาสบตาเข้าพอดี ตาโชคคิดว่า หากเป็นแบบนั้นจริง แสดงว่าที่ผ่านมา พวกเขากราบไหว้เสือสมิงมาตลอดหลายปีโดยที่ไม่รู้ตัว ชาวบ้านศรัทธาหลวงปู่สิงห์มาก ถ้าไปบอกกันตรงๆคงไม่มีใครยอมเชื่อแน่ ตาไม่ต้องห่วง เมื่อคืนฉันร่ายคาถาคลายมนต์ของมันไว้แล้ว อีกไม่นานสิ่งที่มันซ่อนไว้จะเผยออกมาให้ทุกคนได้เห็นเอง ว่าแต่เทียนหายไปไหน มันออกไปแต่เช้าแล้ว เห็นบอกว่าจะไปไหว้พระขอพรที่วัด มันทำหลานกู กูจะตามล่าตัวมันมาให้ได้ เรื่องนี้เดี๋ยวฉันช่วยเอง ทุกคนไปเตรียมอาวุธมา ทั้งมีด ปืน อะไรก็ได้ที่ใช้ป้องกันตัว ฉันจะทำพิธีลงอาคมให้
<laughs> กูจะกินพวกมึงทุกคนนั่นแหละ โดยเฉพาะมึง